ครับผมสวัสดีนะครับสำหรับ วันนี้นะครับ เรา มีรถมานำเสนอหนึ่งคันนะครับผมคันนี้เป็น หกพันหกร้อย เสื้อลายตัวแท้ตัวเต็มครับ คันนี้เราเอามาทำสีใหม่นะฮะเคยลงขายไว้ คลิปที่แล้วนะครับ วันนี้เรามาเก็บสีใหม่ เดินระบบสายไฟใหม่นะครับเปลี่ยนหลังคาเปลี่ยนบังโคลนใหม่ นะครับ รถคันนี้เป็นรถที่ใช้งานปกตินะฮะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผม เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกถือว่าใช้ได้เลยครับ นะครับ เอามาให้ดูนะฮะเอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอนครับสภาพรถตามรูปนี้เลย นะครับผม สำหรับราคาตั้งขายนั้นเรา ตั้งไว้ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ อุปกรณ์ติดรถเป็นดันหน้าแคงหลี นี่ครับแล้วก็หางพวนหกจานของ ของทาง ไม่ซิมทีก็อะไรสักอย่างนะฮะ นะครับผม นี่ครับ รถสายไฟนี่ช่างเราเดินมาให้ใหม่แล้วนะฮะ นี่ นะครับผม ตัวแท้ครับ ปั๊มเหลี่ยมเสื้อลาย โค้ดเกียร์ ดี ห้า นะครับผม D ดี ห้า เอ็น เอ็น กองไฮดรอลิกอยู่บนนะครับ นี่ครับผม หูสะโพกสวยนะครับไม่มีแตกร้าว สองสองฝั่งนะครับ นี่นะครับบังโคลนนี่ของใหม่เลยนะฮะ หลังคาใหม่ครับผม เดี๋ยวขยับรถกันนิดนะครับผม เผื่อท่านลูกค้าท่านใดสนใจหกหกสี่ศูนย์นะครับ โทรมาคุยกันนะฮะราคาไม่แพงครับคันนี้ เดี๋ยวดูของเราต่อนะครับผม อาจจะลองติดเครื่อง ฟังเสียงดูนะครับ เครื่องติดง่ายครับ ไฮดรอลิกดีขึ้นปื๊ดเลยเห็นไหมฮะ ตัวนี้เป็นตัวเกียร์กลางนะครับ ดี ห้า เอ็น ในโค้ดเกียร์กลางนะครับ ไปกลับบ้านที่ อันนี้นะครับผม คันนี้สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะอุ้ยเจ็ดหมื่นบาทนะครับขอโทษครับ คันนี้สามแสนสองนะฮะหนึ่งศูนย์ นะครับดูคันนี้นะฮะ ท่านใดสนใจคันนี้นะครับเอกสารทะเบียนพร้อมโอนนะครับ ราคาขายคือสองแสนเจ็ดหมื่นบาทหกหกเสื้อลายตัวแท้ครับ ทำสีใหม่สวยๆเลยครับผม เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกใช้ได้นะครับ พวงมาลัยเบาเกียร์ไม่ดีดไม่เด้งนะฮะ สำหรับคลิปนี้ จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ